สวัสดีคะ
สวัสดีครับทุกค่นวันนี้มาพบพีทกับปายนะครับกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการที่เราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูทำเลส่องคอนโดแล้วก็ดูราคาคอนโดด้วยนะกับครั้งนี้นะครับเป็น อี พี ที่สองแล้ว
สองแล้ว
ซึ่งครั้งนี้นะครับก็เรามาอยู่กันที่
ซอยข้างๆมกรุงเทพรังสิตนั่นเองค่ะ
ซึ่งมันไม่มีชื่อซอยใช่ไหม
คือเรายังไม่แน่ใจนะคะว่าตกลงแล้วซอยเนี้ยมันมีชื่อว่าอะไรกันแน่ เราก็เลยขอเรียกว่าซอยข้างมกรุงเทพแล้วกันเนาะ
อ่ะแต่ถ้าเป็นเด็กรังสิตเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยนะครับว่ามันมีจุดเด่นหลายอย่างภายในซอยนี้เนาะไม่ว่าจะเป็น่ข้างหน้าเนี่ยแมคโดนัลล์
ใช อืม
อ่าแล้วที่เรายืนอยู่บริเวณนี้นะครับก็จะเป็น community mall แห่งใหม่นะครับของซอยนี้ก็คือ Migle Mall นั่นเอง
ใช่และที่สำคัญนะคะ สายชาบูความเด็กมหาลัยเนี่ยต้องรู้จักที่นี่แน่นอนก็คือสุกี้ตีน้อยนั่นเองเขามาเปิดด้วย
จุดเด่นมากอะอยู่ตรงอยู่ตรงข้างหน้าเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ ภายในซอยนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับมีคอนโดของแบรนด์อะไรของเจ้าไหนนะครับราคาเท่าไหร่ราคาเช่าเท่าไหร่เราก็จะไปเจาะลึกกันนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นตามมาเลย โอ้โห ร้านเยอะมากอะ community อะไรอย่างเงี้ย
ดูใหญ่เนาะเป็นมิง Mingle ใช่ไหมคะ ชื่อ Mingle Market
ใช่ซึ่ง Mingle เนี่ยก็เป็นของ Asset Wise
อ่าคือเขามาสร้างเป็น community ด้านหน้าคอนโดเขาถูกไหม
ใช่ใช่เพื่ออำนวยความสะดวกกับคนที่อยู่คอนโดข้างในซอยนั่นเองนะครับแล้วก็ให้ความสะดวกกับคนที่สัญจรไปมารวมทั้งเด็ก
อ่า
บี ยู ด้วย
อ๋อซึ่งเด็กไปอยู่ก็คือได้รับอานิสงส์ตรงนี้นะคะ
ใช่ตรงนี้ อ่ะสำหรับในครั้งนี้เรากำลังเดินไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเล่าข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับสำหรับข้างๆมอกรุงเทพเนี่ยเคยมาปะ
อืม จริงๆแล้วอะเคยมาครั้งหนึ่งคือมีโอกาสได้มางานแถลงข่าวเปิดตัวคอนโดตรงนี้แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสที่จะมาเดินเจาะลึกจริงจังว่าเอ้ยตรงนี้มันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่ะซึ่งเราอ่ะก็เคยมาแต่นานมากแล้วแต่เราบอกภาพรวมก่อนละกันว่าอย่างข้อมูลในย่านย่านเนี้ยก็จะเป็นพวกแบบถ้าสังเกตตามทางก็จะมีทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นหมู่บ้านซะส่วนใหญ่คือเป็นคนพื้นที่เดิมของเขาอยู่แล้วเนาะแต่ก็พอมีมอกรุงเทพเข้ามาเนี่ยก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายแน่นอนล่ะคอนโดอ่ะเยอะมากขึ้นเพราะ
อ๋อ อืม
demand จากนักเรียนที่จะมาอยู่อาศัยจากผู้ปกครองที่แบบซื้ออะไรอย่างเงี้ยให้ให้ลูกๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันก็สูงขึ้น
มันก็สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยแหละก็เป็นภาพรวมส่วนในครั้งนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูคอนโดเพราะว่ามันมีเยอะมากหลายโครงการอ่ะ
ใช่เพราะว่าตัว
เออเออ
คอนโดตระกูลเคฟเนี่ยเขามาเปิดเรียงติดกันในซอยนี้เลยเนาะ
ของ Asset Wise ใช่ไหมใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะ อืม
อ่ะเดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆเลย
ได้ค่ะ อ๋อคือตรงนี้เขาก็จะมีแบบพวกไม่ได้มีแค่ร้านตามซอกซอยเขามีโรงอาหารด้วยพี่พีท
อ่าใช่เออใช่เออเป็น community ที่ใหญ่เหมือนกันนะ
โอเคก็คือจากที่ปายบอกไปว่าครั้งที่แล้วที่ปายมาที่เนี่ยเพราะว่าปายมางานแถลงข่าวเปิดตัวคอนโดใช่ไหม
อืม อืม
และสิ่งที่เขาพูดก็คือทำเรารู้สึกตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าค่ายิวของที่เนี่ยมีค่าที่สูงมากก็คือเท่าไหร่นะคะพี่พีท
เหมือนตอนนั้นเขาจะบอกว่าแปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้ว
ถูกปะ ซึ่งพอเราคำนวณแล้วอ่ะมันก็ได้ประมาณนั้นจริงๆนะเพราะลองคิดดูนะเพราะว่าอย่างคอนโดราคาเริ่มต้นเนี่ยก็ประมาณล้านต้นๆอืมแล้วก็ส่วนค่าเช่าอ่ะประมาณแปดพันถึงหมื่นอัพก็มีนะ
อืม โหถึงหมื่นสองเลยเท่าที่จำได้
ถึงหมื่นสอง ที่เขาบอกมาใช่ป่ะอ่า
ใช่ค่ะก็คือสูงมากๆในราคาซื้อจริงๆอ่ะแค่ล้านกว่า
ใช่ใช่คือถ้าให้กู้และคำนวณแล้วอ่ะ
ๆอืม
ผ่อนแล้วคือล้านสมมติว่าล้านละห้าพันอะไรอย่างเงี้ยก็ จ่ายรายเดือนเนี่ยก็จะน่าประมาณแบบแปดพันเก้าพันอย่างเงี้ยเออถ้ามันมีแบบให้คนมาเช่าสักประมาณหมื่นอัพอ่ะมันก็จะได้กำไรเหลือๆอะ
อืม ใช่คือเหมือน
เออเออ
ซื้ออยู่ฟรีๆไปเลยเนาะให้คนมาเช่า
ใช่ใช่
ย่านที่มียิวสูงขนาดเนี้ยมันเหลือเยอะไหมอ่ะในในโซนกรุงเทพ
ถ้าในโซนกรุงเทพอะในเมืองอะไม่ค่อยไม่ค่อยสูงขนาดนี้
ใช
อย่างอัน่เนี้ยสูงมากแล้วก็มีหลายโครงการที่โซเอาเร็วมากอย่างที่ทราบกันดีว่ามันใกล้โรงเรียนใกล้สถานศึกษามีคนอะมาเช่าตลอดเวลาเพราะว่าแบบนักเรียนอะก็ต้องจบไปแล้วก็จะมีมาเพิ่มมาแบบเข้ามาเรียนอยู่เรื่อยๆถูกไหมครับอืม
ใช่แล้วความเด็กมอกรุงเทพเนี่ยเขามีกำลังที่จะซื้อที่จะเช่าในราคานี้อยู่แล้วด้วย
ใช่ถูกต้อง
ดังนั้นคอนโดตรงนี้ก็เลยค่ายิวสูงเป็นธรรมดานะคะ
ใช่แล้วครับ เราได้คำถามจากทางบ้านมา
โอ้มีคำถามจากทางบ้านมาด้วย
มีคำถามจากทางบ้านก็เอ่อมีคนถามว่า ส่วนใหญ่คอนโด ที่เราเดินผ่านมาเนี่ยห้องขนาดเริ่มต้นเท่าไหร่
<laughs> ค่ะ อ๋อ
ก็จะประมาณ ที่ที่เราไปดูข้อมูลมาก็คือประมาณยี่สิบสองเริ่มต้นประมาณยี่สิบ ตารางเมตรเริ่มต้นอะเนาะ
อ่า
ใช่ใช่
ก็จะไม่ได้ขนาดใหญ่มากแต่ก็เหมาะกับการซื้อลงทุนเนาะด้วยราคาด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่เพราะส่วนใหญ่แล้วอะขนาดอะมันก็จะไม่ต่างกับหอมากแล้วก็แล้วก็นักเรียนนักศึกษาเองอะก็แบบก็อยู่ประมาณขนาดพื้นที่เท่าเนี้ยโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ สำหรับคนเช่าอ่ะการซื้ออยู่หรือเช่าอยู่ในขนาดยี่สิบสองยี่สิบตารางเมตรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังโอเคนะคะในระยะเวลาสี่ปีเนาะ
ใช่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 แล้วก็ด้วยขนาดประมาณเนี้ยประมาณยี่สิบกว่าๆราคามันก็จะไม่โดดขึ้นมากไม่สูงขึ้นมาก
อืม ใช่ค่ะ
สำหรับนักลงทุนเนี่ยก็ยังสามารถซื้อได้
อืมถูกต้อง
อ่าแล้วก็ความแตกต่างระหว่างคอนโดกับหอพัก
อ่ะฮะ
แน่นอนคอนโดก็ต้องได้เปรียบป่ะ
<chuckles> ใช่ก็คือหอพักอาอาจจะด้วยในราคาที่ถูกแต่ว่าห้องใหญ่กว่าแต่ว่าคอนโดอ่ะเขาได้เปรียบตรงที่เขามีส่วนกลางนะ
ใช่
ความอำนวยความสะดวกใดๆความปลอดภัย
เออความปลอดภัยนี่สำคัญ
อ่าใช่ อ่าผู้หญิงนี่ก็ต้องเลือกคอนโดเลยเพราะว่ารู้สึกปลอดภัยกว่า
อ่า ใช่แล้วอย่างพ่อแม่หลายๆคนอ่ะก็น่าจะเลือกคอนโดเพราะว่ามีความปลอดภัยมีมีกล้องวงจรปิดมีพี่รปภคอยดูแล
ใช่ อ่าใช่ด้วย
แล้วก็ขอเพิ่มอีกส่วนกลางอีกนิดนึงอย่างส่วนกลางของคอนโดสมัยสมัยปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มันมีส่วนกลางเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะแบบ คือพื้นฐานมันก็มีแหละอย่างเช่นพวกสระว่ายน้ำฟิตเนสอะไรต่างๆเงี้ยแต่เพิ่มขึ้นมาอาจจะมีพวก co-working space co-kitchen อะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบดูดูน่าสนใจเนาะ
ใช่คือเหมือนเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้รองรับแล้วก็ตอบโจทย์การใช้ชีวิตอยู่ของคนที่เขาจะเข้ามาซื้อมากขึ้นเนาะ
และที่สำคัญเลยคอนโดมีพื้นที่สีเขียว
อ่าใช
เออเพ่ราะมันแบบจริงๆแล้วอ่ะเราอยู่คอนโดอ่ะมันเป็นอาคารเนาะการมีพื้นที่สีเขียวพื้นที่ธรรมชาติอย่างเงี้ยมันก็
ช่วยเราให้แบบรีแลกซ์มากขึ้นไม่รู้สึกแออัดจนเกินไปด้วย
เออเออเออ เออเออเออใช่ในส่วนของ part ต่อไปนะครับเราก็มาทำความรู้จักคอนโดรอบๆมกรุงเทพกันว่ามันจะมีคอนโดอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
อ่ะไปที่คอนโดแรกอยู่ตรงข้ามมกรุงเทพเลยก็คือ Attitude BU
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ซึ่งคอนโดเนี้ยเป็นของ The Urban Property นะครับ ซึ่งเป็นคอนโดสร้างเสร็จพร้อมอยู่ ก็คืออยู่ตรงข้ามมกรุงเทพเลย
เรียกว่าเดินทางสะดวกแน่นอนเด็ก บี ยู ก็คือไปอยู่ตรงนั้นกันเยอะ
ใช่ใช่เพราะตรงข้ามมันก็มีพวกแบบร้านเอ่อร้านร้านอาหารร้าน
อาหารร้านของกิน
ร้านสะดวกซื้ออยู่จำนวนหนึ่งเนาะเอ่อโครงการเนี้ยเป็นรูปแบบคอนโด
ใช่ค่ะ
low rise นะครับสูง แปด ชั้น มีทั้งหมด สาม อาคารนะครับ แล้วก็มีจำนวนยูนิตพักอาศัยเนี่ยทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบสี่ ยูนิตนะครับ ที่สำคัญเนี่ยมี type ห้องให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตูดิโอ หนึ่ง ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องนอนครับ ขนาดเริ่มต้นเนี่ย ยี่สิบสามจุดห้า ถึง สามสิบสี่จุดห้า ตารางเมตรครับ
คอนโดต่อไปนะคะก็จะเป็น Plum Condo รังสิตอ่าอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเด็กรังสิตเนี่ยคุ้นเคยและก็คุ้นหูกับชื่อนี้แน่นอนนะคะเป็นคอนโดสร้างเสร็จพร้อมอยู่แล้วเหมือนกันนะคะจากพฤกษานั่นเองค่ะ รูปแบบคอนโดเนี่ยก็จะเป็น low rise สูงแปดชั้นประกอบไปด้วยอาคารพักอาศัยจำนวนสี่อาคารจำนวนยูนิตพักอาศัยมีทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่สิบสี่ ยูนิตโดยในส่วนของรูปแบบห้องเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองรูปแบบด้วยกันก็จะเป็นแบบห้องหนึ่งห้องนอนขนาดเริ่มต้นเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตรแบบที่สองนะคะก็จะเป็นแบบสองห้องนอนขนาดเริ่มต้น สี่สิบสาม ตารางเมตรค่ะ
โอเค ต่อไปก็คือเคฟคอนโดนั่นเองที่เราเดินผ่านมา
ใช
ห่ลากหลายโครงการนั่นเองครับ อย่างเคฟคอนโดเนี่ยก็จะเป็นคอนโดที่อยู่ตรงข้ามมกรุงเทพเหมือนกันเนาะ ซึ่งเป็นของ Asset Wise นะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นคอนโดที่สร้างเสร็จพร้อมอยู่ เดินทางก็ง่ายเหมือนกัน ก็คือไม่ไม่ไกลจาก Attitude BU มาก
ใช่แค่ข้ามสะพานลอยมาถึงก็ถึงแล้ว
ซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นคอนโด low rise สูง แปด ชั้น จะมีทั้งหมด สี่ อาคารด้วยกันนะครับ ส่วนจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบเก้า ยูนิตนะครับ ในส่วนของรูปแบบห้องเนี่ยก็จะมีทั้งขนาด หนึ่ง ห้องนอนเลยนะ แล้วก็มีแปลนให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกันนะครับ โดยจะมีขนาดเริ่มต้นนะครับ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนั่นเองนะครับ ซึ่งโครงการนี้โซเอาเรียบร้อย
อ่าหรือว่าถ้าใครนะคะไม่อยากที่จะแบบโอ้โหไปอยู่ฝั่งตรงข้ามต้องข้ามสะพานลงสะพานลอยมาแนะนำเป็น Kave Town Condo เลยค่ะที่เรายืนอยู่ตรงซอยนี้แหละก็เป็นของ Asset ไว้เหมือนกัน
สร้างเสร็จพร้อมอยู่
ใช่ค่ะเป็นคอนโดสร้างเสร็จพร้อมอยู่แล้ว
อ่า โอเค
รูปแบบคอนโดก็จะเป็นแบบ low rise สูง แปด ชั้นจำนวน สี่ อาคารจำนวนยูนิตพักอาศัยเนี่ยก็จะมีทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ยูนิตเลยแต่ละชั้นก็จะมีจำนวนยูนิตเนี่ยไม่เกินชั้นละ สามสิบแปด ยูนิตค่ะจำนวนแบบห้องก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบแบบ หนึ่ง ห้องนอนก็จะมีขนาดเริ่มต้น ยี่สิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ตารางเมตร แบบ หนึ่ง ห้องนอน Extra ก็จะมีขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน Exclusive ก็จะมีขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตร และแบบสุดท้ายนะคะก็จะเป็นแบบ หนึ่ง ห้องนอน plus ขนาดอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสี่สาม ตารางเมตรค่ะ
แล้วก็อีกคอนโดหนึ่งคอนโดสุดท้ายที่เราจะแนะนำนะครับก็คือ Kave Town Colony นั่นเองนะครับซึ่งเป็นคอนโดเนี่ย คอนโด presale
อ่าใช่
กำลังเปิดขายอยู่เลยนะครับใครสนใจที่จะแบบซื้ออยู่ ซื้อให้ลูกเพื่อมาเรียนหนังสือที่เอ่อมกรุงเทพนะครับหรือว่าใครจะซื้อลงทุนเนี่ยก็แนะนำนะครับก็เอ่อตอนนี้อยู่ในช่วง presale อย่างที่บอกเนาะราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาทนะครับอ่ะ Kave Town Colony นะครับเป็นคอนโดน้องใหม่ของ Asset Wise นะครับในย่านนี้เลย รูปแบบคอนโดเนี่ยก็จะเป็น low rise สูง แปด ชั้นนะครับจำนวนทั้งหมด สี่ อาคารด้วยกัน แล้วก็จำนวนยูนิตพักอาศัยเนี่ยทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดสิบสาม ยูนิตนะครับ แบบห้องมีให้เลือกถึง หก แบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสตูดิโอ สตูดิโอ Exclusive one bedroom one bedroom Exclusive one bedroom Extra แล้วก็ one bedroom plus ซึ่งมีแบบ ให้เลือกเยอะมากนะครับ ขนาดเริ่มต้น ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรครับ ซึ่งคอนโดเนี้ยก็จะอยู่ในซอยนี้เหมือนกัน ซึ่งเป็นชื่อซอยอะไรเราไม่แน่ใจเนาะ แต่เป็นชื่อซอยว่าข้างๆมอกรุงเทพแล้วกัน
ใช่ตั้งเรียงกันมาเลยนะคะ
หรือว่าเรียกอีกซอยหนึ่งว่าซอยแมคโดนัลล์เออเออเออ
อ่าโอเคเพราะด้านหน้าเขาเป็นแมคโดนัลล์เนาะ
ใช่
โอเคค่ะ
โอเค ข้อมูลของโครงการก็จะมีประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกัน อ่ะทั้งหมดทั้งมวลที่เราไปเดินมาเนาะทุกคนเนี่ยก็จะเห็นภาพรวมกันแล้วนะครับ ซึ่งเข้าไปข้างในซอย
ที่เขาเรียกที่เราตั้งชื่อเองว่าซอยแมคโดนัลล์
เออ ก็จะมีแต่คอนโดทั้งนั้นเลยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่า ก็คือจะเป็นส่วนของที่พักอาศัยนั่นแหละ แต่ในส่วนของพวกแบบอาหารการกินแหล่งของกินแบบว่ามันก็จะอยู่บริเวณต้นซอยที่จะมี
อืม
Migle Mall มีแมคโดนัลล์ใช่ไหม
ใช่ซึ่งตัว Migle Mall หรือตัวแมคโดนัลล์เนี่ยเขาก็จะมาทดแทนความอุดมสมบูรณ์ที่มันค่อนข้างขาดหายไปในย่านนี้เนาะ
ใช่ใช่ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็มีแหละแต่มันเหมือนแบบให้บริการกับคนที่อยู่ภายในคอนโดด้วยนะครับให้บริการ
ก็มา ใช่ใช่ค่ะ
โอเคก็จากข้อมูลที่พีได้พูดไปเมื่อช่วงกลางรายการแล้วเนาะว่า ที่เนี่ยครับคอนโดที่นี่มี rental yield สูงมาก หรือว่าจากที่สอบถามกับนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ที่เนี่ยก็เขาก็มาเช่าแล้วก็ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นราคาที่เขาสามารถ affordable อ่ะเออเช่าได้เนาะ
นะ ใช่แล้ว
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นราคาซื้ออ่ะเขาก็ผู้ปกครองก็สามารถจ่ายได้ด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะในส่วนของเรื่องความอุดมสมบูรณ์ก็จะมีประมาณนี้ ในส่วนของเรื่องของการเดินทางเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสำหรับใครที่อยู่บริเวณย่านนี้และอยากจะเข้าเมืองเนาะ ก็ หลักๆเนี่ยรถตู้ รวดเร็วฉับไวนะครับ
<laughs>
แต่ส่วนของรถเมล์ก็มีแต่อาจจะนานหน่อยแล้วก็นั่งเข้าเมืองใช้ระยะเวลาพอสมควร
นานมาก <chuckles>
ถ้าแนะนำก็เป็นรถตู้น่าจะเร็วที่สุดนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่าในส่วนของคนที่มาเรียนอ่ะถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้อยู่ในย่านย่านนี้ก็ก็ใช้รถตู้เหมือนกันเนาะ
ส่วนใหญ่อะคนที่เขามาอยู่ตรงเนี้ยถ้าเขาไม่นั่งรถตู้เขาก็จะมาเช่าหออยู่แถวนี้แหละแล้วก็เดินไปเรียนเอาเนาะ
เออ อ่ะข้อมูลทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็พิรปายพาทุกคนมาดูคอนโดดูราคาคอนโดเรียบกันเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนข้างหน้าเนี่ยเราจะไปเดินที่ไหนดูคอนโดที่ไหนราคาคอนโดจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยต้องรอติดตามกัน
อืม
อี พี สามเนาะ
ใช่แล้วก็มีเพื่อนๆ request มาหลายคนเลยนะคะว่าอยากให้ไปกับพี่พีทอะไปเดินย่านนู้นย่านนี้ถ้าใครยังไม่ได้ request หรืออยากให้ไปกับพี่พีทไปเดินย่านไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยเนาะ
เออและล่าสุดก็คือบอกให้เราไปแถวอ่อนนุช
อ่อนนุชรามคำแหงอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวติดตามกันนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง CondoNewb ด้วยนะคะ
ครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับรายการนี้ด้วยนะครับโอเคส่วนครั้งนี้ไปแล้วโอเคครับสวัสดีครับ